ก็ชื่อตะกือไง
อายุเท่าไหร่
เอารู้จักไหมชื่อตากือเนี่ย
อ๋อ
จำไม่ได้
แปดสิบสอง
ตะกือตะกือขึ้นเลขแปดแล้วเหรอ
แปดสิบสอง
แล้วตังที่ใครนะคะเด็กใช่ไหม
ไอ้นี่รุ่นนี้รุ่นนี้นี่นั่งหน้านี่
อ๋อนี่นั่งหน้าอยู่ในแถวเดียวกัน
เมื่อเมื่อวานยังออกไปเที่ยวผับอยู่เลย
ใช่ใช่
โอ้โหแปดสิบสองนะ
ใช่ ได้ยินมาว่าออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆไป
ประจำ
นะ
สุดยอดสุดยอด
อ่า ค่ะ คนต่อไป
คนต่อไปอ่ะถัดจากคุณตะกือแปดสิบสองจะเป็นใคร
เริ่มยากเรื่อยๆแล้วนะ
ถัดจากแปดสิบสองจะเป็นใครเอาใครทายใครทายใครทายเปล่า
อ่ะ ทายทาย
ย่าหมี
อ่ะเป๊กทายเหรอลูก เป๊กทายใช่ไหม มีมีอายุเท่าไหร่แล้วมีแย่แล้วแม่อย่าทำหน้าเด็กสิแม่
ยังมียัง อ่ะใคร
ยายโยงจ้ะ
อ้าวโยกเลยค่ะ
อ่า
อายุแปดสิบปี
แปดสิบ
เจ็ดเดือน
แปดสิบปีเจ็ดเดือน คุณไม่แนะนำตัวเองชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเนี่ยชื่อจริงนะ สุภานี
สุภานีตอนนี้เสียงเซ็กซี่นะคะไปผ่าตัดปอดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเด็กๆใครที่โตข้างไอ้โย่งสิบแปดมีไหมไปรับรางวัลเลยมีไหม มีใครสิบแปดไหม
เฮ้ย
สิบแปดไปรับไปรับที่ ประตู
เออมีไหมสิบแปด
น้องพาวน้องพาว แปดสิบสอง แปด ตะกือแปดสิบสองอายุแปดสิบ
ไปรับเลยเห็นไหม
คนต่อไป
แปดสิบแปดสิบกับสิบแปดนี่
แม่สิบแปดเมื่อหลายปีที่แล้ว
มามาป้าอ๋องมาเลย